นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีอาหารเยอะแยะเลยนะคะ ญาติญาติมานะคะเพื่อนๆ
ก็เคยจะ ตอบ
มีกุ้งตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็มีหอยด้วยค่ะ
ครับ มีกล้ง
นี่เลยมากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ <laughs> โอ้ยคุณแม่ อะไรเดียแล้วก็มีปลาเผาด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ น่ากินมากๆค่ะ โอ้ยคุณแม่ดีใจนะวันนี้ ได้คลิปอาหารอร่อยๆมีส้มตำนะคะ
ตำด้วยยำขนมจีนยำขนมจีนยำขนมจีน
แล้วก็มีปลาหมึกด้วยค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ
นี่ใครสอนแม่เล่นเนี่ย
แม่ เองชอบรัก
เล่นเองด้วยโอ้สุดยอด
อยากทำ ตอนนี้เพื่อนพันกว่าแล้ว
ครับคุกคิกคุกคิกกันดี
มากินกุ้งด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตทานก่อนนะคะเพื่อนๆ
แม่ต้องกินโชว์ด้วย ให้มันไปอร่อยอร่อย แม่ดูนี่ดูหอยนี่แม่
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ
แม่
เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตทานก่อนนะคะ
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เห็นไหมอร่อยอร่อย ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ
โชว์ขวดเหล้าได้ปะ